ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เฮ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหาคาถาใหม่กันนั่นเองนะครับนี่มันเป็นคาถาที่ เป็นคาถาของตระกูลฮิวงะนะฮะทุกคนครับนี่เลยก็ มันมีชื่อว่าอะไร Thousand Air Palms นะฮะทุกคนครับอ่าประมาณนี้เนาะก็คือว่าคาถาอันนี้เนี่ยมันจะเกิดอยู่ที่เมืองนี้เลยครับทุกคนครับโอบิลิสนะครับก็คือเมืองที่สองของเรานั่นแหละมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหากันเนาะว่ามันหายังไงนะครับแล้วก็เดินยังไงเนี่ยไม่ให้หลงเนาะมาฮะทุกคนครับถ้าเราจะไม่ให้หลงเมืองนี้เนี่ยง่าย ๆเลยครับถ้าเราจะไปเนาะเราเนี่ยจะต้องหาเอ่อหลังคาที่มีคัมภีร์ติดอยู่นะครับเป็นหลังคาสีแดงเนาะทุกคนครับเห็นไหมแบบนั้นเลยครับอันนั้นเป็นสีเขียวแต่ให้เราเนี่ยหาสีแดงหายังไงให้ง่ายครับขึ้นต้นไม้เลยครับทุกคนครับ นี่ไม่ว่าเราจะเกิดตรงไหนนะฮะเห็นไหมพอเราขึ้นมาปุ๊บเราเจอเลยนะครับง่ายมากครับทุกคน ปุ๊บพอเราเจอหลังคาสีแดงแล้วใช่ไหมอันนี้นะครับคือให้เราเนี่ยสังเกตสะพานตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ออกจากสะพานตรงนี้มานะครับเห็นไหมอ่าหลังคาสีแดงอยู่ตรงนี้ออกตรงนี้มาครับนี่มาเลย คือ ใครที่เคยไปตรงห้าหางอะไรพวกเนี้ยครับห้าหางสี่หางตรงสัตว์หางมันเกิดอะครับจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนี่ครับลงมาข้างล่างเนาะหรือผ่านถ้ำโอโรจิมารุนั่นแหละครับนี่ครับ ปุ๊บ วิ่งมาเลยเนาะ นี่ครับเราก็จะทำการผ่านถ้ำโอโรจินะครับถ้ำโอโรจิเนี่ยจะอยู่ข้างล่างตรงนู้นอ่ะแต่เราผ่านมาตรงนี้เลยครับ ตรงยาวอย่างเดียวเลยนะฮะพอลงมาแล้วเนี่ย ปุ๊บ นี่ครับวิ่งลงไปเลยนะ ปั๊บ นี่ครับ ปั๊บ ปั๊บ ลงมาเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะเจอกับคัมภีร์นะฮะทุกคนครับ คัมภีร์มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ ทุกคนลองมองหาดูนะฮะ อ่า นี่นะฮะทุกคนครับ เห็นไหม เห็นคัมภีร์แล้วเห็นไหม นี่เลยนะครับ อาราฮากินะครับ โจไกนะครับ นี่เลย อันนี้เลยเนาะทุกคน คือมันจะอยู่บริเวณนี้แหละครับ นี่ประมาณนี้เนาะ บริเวณนี้ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการกดรับมาเลยนะครับ หลักการง่ายๆในการได้คาถานี้เนี่ยครับ ทุกคนก็คือ <laughs> ตีจนกว่ามันจะ drop คัมภีร์นะครับ ถ้าดวงดีเนี่ย ตัวเดียวก็ได้แล้วนะฮะ ถ้าดวงเกลือๆหน่อยก็หลายตัวมากเลยนะครับ เออ กว่าจะได้เนาะ <laughs> ทุกคนครับ มันมีคนมาป่วนผม ผมจะตีได้ไหมเนี่ย โอเคฮะทุกคนฮะ รับ quest มาเลยนะครับเมื่อกี้บอสเกิดมาแล้ว เรามาลองตีบอสกันนะครับ ว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะฮะ เอา <laughs> skill ว่าวไปแล้วครับหนึ่ง skill ว่าวไปแล้ว นี่นี่นี่ คิวคิวไป นี่เอาดิ มาดิ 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 เฮ้ยทุกคน เออ มันเป็นแบบตระกูลฮิวงะจริงๆเลยครับ เฮ้ย <laughs> skill ไม่โดนเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีปาร์ตี้อยู่นะฮะ ปาร์ตี้เราช่วยได้ เพราะว่ามันก็ตีง่ายอยู่นะฮะทุกคนครับ นี่เห็นไหมอ่า พอได้ครับ ผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเนาะ แต่แบบมันก็ไม่ไม่ขั้นถึงว่าแบบว่ามันจะยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ เออ มันก็พอตีได้ครับทุกคนครับ กลางๆเนาะ ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ นี่ แต่ว่าเวลาเราจะใช้ทรายเหล็กอ่ะ มันจะใช้ยากนิดนึงนะทุกคน <laughs> เพราะว่ามันไล่ตามเราตลอดเวลาเลยนะครับ เฮ้ย มันกันทรายเหล็กได้ด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆแล้ว <laughs> มันสามารถกันคาถาได้ด้วย อู้ เอาเรื่อง คือมันเป็นตระกูลฮิวงะทุกคน มันเลยกันคาถาได้นะครับ นี่ มันใช้แบบ แปดสิบสี่ฝ่ามืออะไรนั่นแหละมั้ง <laughs> เออ กันคาถาเราได้นะฮะ ทุกคนครับ ผมว่าทรายเหล็ก เฮ้ย ทุกคนคัมภีร์ drop คัมภีร์ drop คัมภีร์ drop เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย ทำไมตีเซิร์ฟธรรมดามัน drop ดีจังเลยวะ เออ ทุกคนฮะ คัมภีร์ drop เลยอะเออ จะ จะ cap ก็ cap ไม่ทันนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย อื้อหือ ความไวเป็นของปีศาจ โอเคครับทุกคน มา เรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะรีวิวกับคนในเซิร์ฟเวอร์นี่แหละฮะทุกคน เออ จะได้รู้นะครับว่าเวลาใส่ผู้เล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับทุกคนครับ มารีวิวเลย นี่มันจะเป็นแบบนี้ พุ่งเข้าไปครับ เตะขึ้นฟ้า แล้วก็หมุนกลางอากาศนะฮะ <laughs> คือคาถานี้เนี่ยต่อ combo โหดมากครับทุกคนครับ เออ โหดจริงนะ มันต่อ combo โหดจริงๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่ากับ companion เนี่ยมันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ คือเขาจะทำการพุ่งนะฮะ คาถานี้เนี่ยพุ่งแล้วก็เตะศัตรูขึ้นฟ้านะฮะ แล้วก็ทำการหมุนนะ หมุนแล้วก็ air combo นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ปึ๊บ นี่ หมุนหมุนหมุนแล้วก็ต่อยต่อยต่อย air combo ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับเอ้ยเอ้ยคอมมาเนี่ยมาเล่นผมแล้ว ไม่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  เดี๋ยวทุกคนดูอีกทีนึงอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะ คือคาถานี้เนี่ยเอาไว้ พี วี พี โหดมากครับมัน combo ได้เนาะดูดิเนี่ยปุ๊บมันเอาไว้ต่อ combo นะครับปั๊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 บอ่าฮะ อาจจะเอาไว้จบ combo ก็ได้นะฮะพุ่งเข้าไปใส่เนาะ อะไรประมาณนี้นะฮะทุกคนครับโอเคฮะทุกคนฮะก็คือว่าในการรีวิวคาถาแล้วก็ในการตีบอสเนี่ยนะฮะก็มีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เขาบอกว่า toxic man ว่ะเอาแล้ว เฮ้ยเขายังบอกผม toxic man อยู่เลยทำไมเขาเอาเองแล้วฮะผมไม่ได้ toxic นะเอาจริงๆผมแค่ test skill เฉยๆนะฮะเออแค่นั้นเองนะครับอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skill ของตระกูลฮิวงะอันใหม่นะฮะผม